กลับจากทำงานมาเหนื่อยๆนะคะ ก็อยากกินอะไรที่มันเผ็ดๆนะคะ ปัดก็จะมาตำซั่วนะคะ ผักลวกนะคะ ทุกคน ตำพริกกระเทียมนะคะ ใส่ชูรสน้ำตาลลงไป ปลาร้าลงไปนะคะ ทุกคน อยากกินเผ็ดๆนะคะ มะเขือเทศลงไป มะนาวลงไปค่ะ ท้องอืดค่ะทุกคน ท้องไม่ค่อยย่อยนะคะ ทุกคน แบบธาตุแข็งมากนะคะ ก็จะตำเผ็ดๆนะคะ ใส่ผักลวกนะคะ ไม่ระบายก็ให้รู้ไปค่ะทุกคน ปัดได้ข้าวโพดนะคะ มาจากโคราชนะคะ ทุกคน ปัดก็จะมาใส่ด้วยนะคะ สุระสุระสุระนะคะ แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง ใส่ขนมจีนนะคะ เส้นสดๆของเราลงไปค่ะ เส้นขนมจีนก็เหนียวหนึบหนับหนึบหนับนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป น้ำมันมะนาวนิดนึงค่ะ ทุกคน ก็แซ่บแล้วนะจ๊ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ซั่ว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 นะคะ ขนมจีนนะคะ เส้นเหนียวเหนียวนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ถาดของเรานะคะ เราก็จะได้ตำซั่วนะคะ แซ่บๆนะคะ พี่น้องค่ะ มาจ้า มาแซ่บนำกัน